มาอีกแล้ว วันนี้มารีวิวกระเป๋าให้ดูกันดีกว่าสำหรับเพื่อนๆเนี่ยบางคนที่ inbox เข้ามาว่าอยากให้ทำคลิปรีวิวกระเป๋าบ้างว่าแบบกระเป๋ายี่ห้อไหนมันโอเค แล้วก็มันดีที่แบบแนะนำว่าแบบพอใช้ยี่ห้อนี้มันใช้ยาวๆอะไรเงี้ยวันนี้จะมาแนะนำยี่ห้อหนึ่งใช้มานานแล้วประมาณสัก10 ปีได้แล้วนะฮะอันนี้เลยนะครับยี่ห้อ Protection Racket เอาอันไหนให้ดูดีอันนี้แล้วกัน อันนี้คือแบบใช้จริงเลยนะ อันนี้เป็นกระเป๋าฉาบนะครับเป็นกระเป๋า Protection Racket เอาไว้ใส่ฉาบเป็นกระเป๋าใส่ฉาบแบบเล็กนะมันจะมีแบบที่เป็นกระเป๋าแบบใหญ่ๆด้วยเป็นสะพายแต่อันนี้ไม่มีสะพายนะครับอันนี้เป็นแบบ Protection Racket แบบเขาเรียกว่าเป็นแบบ light ๆอ่ะแบบ ฉาบประมาณ ไม่กี่ใบเลยนะมี crash มี ride มี hi-hat อะไรพวกนี้แล้วก็อาจจะมี crash สัก2ใบแล้วก็มี hi-hat แล้วก็มี ride อะไรประมาณนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าในนี้ผมใส่อะไรบ้าง รีวิวให้ดูจริงๆเลยนะเพราะอันนี้แบบเป็นอันที่แบบ ใช้จริงๆอ่ะรูดก็จะรูดได้ประมาณนี้นะครับนี่ ด้านใน ผมก็จะใส่ crash 16 แล้วก็ไอตัวข้างล่างก็เป็น ride 20 อันนี้เป็นกระเป๋าไม้กลองนะครับ Protection Racket เหมือนกันแต่เป็นสีชมพูอันนี้ แล้วก็อันนี้ผมใช้เป็น hi-hat อีก2แผ่นแค่นี้เลยนะครับ สำหรับในกระเป๋าก็จะเป็นสไตล์ของ Protection Racket แหละมันจะเป็นเหมือนแบบข้างในเป็นเหมือนขนแพะขนแกะอะไรเงี้ยเป็นขนแกะสังเคราะห์แหละไม่ใช่ของจริงหรอก ให้ความนุ่มมากนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะสำหรับ กระเป๋าฉาบนะครับ ดูข้างล่างนี่ตรงข้างล่างตรงตูดตรงนี้มันชอบพังก่อนเพราะเวลาเราหิ้วฉาบอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราวางอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราเอา สิ่งที่มันแบบ มีคมอ่ะแบบเนี้ยเหมือนแบบมันจะแบบไปจิกข้างล่างบ่อยๆเพราะฉะนั้น ดูกระเป๋าฉาบก็คือ ดูความแข็งแรงตรงนี้นะครับซึ่งไอกระเป๋ายี่ห้อนี้ผ่านนะฮะ ใช้มาหลายปีแล้วอันนี้นะครับ ส่วนไอตัวอันเนี้ย ผมเอามาจากกระเป๋าฉาบ CMC นะอันนี้นะครับอันนี้เขาจะไม่มีมาให้นะครับสำหรับกระเป๋า ฉาบแบบไลท์เนี้ยเขาจะมาแบบนี้เลยนะครับ นี่มันก็ไม่มีแบ่งชั้นไม่มีแบ่งอะไรนะข้างในเป็นแบบนี้เลยผมก็เอาไอ้ตัวเนี้ยมาแบ่งเฉยๆใส่ไป เวลาเราเก็บนะอันนี้ ทริคนิดนึงนะครับ เวลาเราเก็บ สมมติดูจากข้างหน้าแล้วกัน เราจะเก็บด้านนูนเอาไว้แบบนี้ เก็บแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็เปิด partition ต่อไปแล้วผมก็จะเก็บ เสียงดัง อีกหน่อยนี่นะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ และ hi-hat ผมก็ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อย คือถ้าเราสามารถนะก็เอา hi-hat เก็บแล้วก็แบ่ง partition มันหน่อย มันจะได้ไม่ตีโดนกันนะนี่มันจะเป็นแบบนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะเอากระเป๋าไม้กลองอันเนี้ย Protection Racket เหมือนกันอันนี้เป็นสีชมพูนะ นี่อันนี้ อันไหนๆก็ไหนๆจะเปิดให้ดูเลยอันนี้ก็เป็นแบบ light เหมือนกัน นี่จะเป็นแบบนี้ผมเปลี่ยนเก็บแค่ไม้กลองแค่ อันนี้คู่หนึ่งอันนี้คู่หนึ่งแค่นั้นเองนะครับ แบบเบาๆอ่ะไปเล่นตอนคืนเราก็แบบไม่อยากแบกหนักใช่ป่ะบางทีแบบเดินเยอะอะไรเงี้ย เราก็เก็บใส่ปุ๊บนี่ จบนี่ครับสำหรับกระเป๋า Protection Racket แบบเป็น กระเป๋าฉาบนะครับเรียกว่าแบบ Simple Light อะไรประมาณนี้ จุดเด่นของ Protection Racket นะครับคืออย่างหนึ่งเลยคือซิปเนี่ยเขามีความหนามากแล้วก็ ค่อนข้างทนคือทนมากอ่ะใช้มาไม่เคยซิปแตกนะครับ อันนี้อ่ะกระเป๋าฉาบจบไป เดี๋ยวเอากระเป๋าอันนี้ให้ดู กระเป๋า snare ที่สามารถใส่กับกระเดื่องได้ด้วยนะครับอันนี้ชื่อรุ่นอะไรผมไม่ทราบเหมือนกัน มันก็จะเป็นแบบนี้นี่ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับนี่ อันนี้คือใช้มา10 ปีได้แล้วมั้งอันนี้นะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับเอาไว้สะพายได้เวลาเราจะไปร้านเนี่ยเราก็สะพายแบบนี้ อันนี้เคยรีวิวไปแล้วแต่เดี๋ยวรีวิวให้ฟังอีกทีนึงนี่ เดินก็สบายๆอ่ะ แล้วมาดูว่ามันใส่ยังไงนะครับคือด้านล่างส่วนนี้ จะใส่กระเดื่องเป็นกระเดื่องเดี่ยวนะครับรุ่นกระเดื่องคู่ก็มีแต่ของผมใช้กระเดื่องเดี่ยวส่วนใหญ่ อันนี้ใส่ snare และส่วนของ accessory ตรงนี้ด้านหน้าเราก็ไว้ใส่พวกแบบ นวมอะไรพวกนี้พวก felt อะไรพวกนี้พวก ตัวล็อก hi-hat อะไรประมาณนี้นะครับ เวลาใช้งานก็ง่ายๆเลย เวลาเราไปร้านเราก็ ถึงร้านแล้วเราก็แกะออกมาปึ๊บ นี่กระเดื่องเราก็เก็บไว้อันนี้เป็น trick นะครับ trick นี่ผมก็เก็บไว้ตรงนี้เลย เสร็จแล้วปุ๊บผมก็ลูด แค่นี้นะครับ snare ก็ ด้านในจะเป็นแบบนี้ครับพอรูดออกมาเปิดปุ๊บ มันจะมีใบ support อยู่ใบหนึ่งเวลาเราใส่ snare เราแปะอันนี้ลงไปได้แล้วตรงนี้จริงๆเราเก็บอะไรก็ได้นะ แบบเป็น พวกแบบ อาจจะเป็นฉาบเล็กๆก็ได้สปง splash อย่างเงี้ยเก็บได้นะครับเก็บ hi-hat ยังได้เลย อันนี้คือผมบอกเลยว่าใช้มาแบบถึกๆมากเลยนะครับ10 ปี เดี๋ยวเก็บ snare ให้ดู snare size ประมาณนี้นะครับนี่เป็นของ Pearl นะครับ ใส่เข้าไปแว็บ ปิดนี่เห็นไหม ชัวเก็บ เรียบร้อยก็ คงทนดีนะครับ ซิปมันดีด้วยอ่ะ Protection Racket อ่ะ สะพายก็ง่ายๆแล้วก็แบบไม่รู้สึกว่าแบบเจ็บปวดอะไรเงี้ยก็ปกติเดินอะไรเงี้ยได้เลยนะครับ สะพายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จบไปสำหรับกระเป๋า กระเดื่องและ snare เดี๋ยวเอา snare ออกก่อน เพราะเวลาที่ผมไม่ได้ออกไปร้านเนี่ยบางทีจะเก็บ snare ก็คือ จะเก็บไว้ที่ shelf นะครับ ส่วนสาย SPD 30 ผมใช้เป็นตัวนี้ครับนี่ กระเป๋าอันนี้เอาไว้ใช้ใส่ SPD 30 นะครับ มี2ช่องใหญ่ๆก็คือช่องด้านหน้า อันนี้เราเอาไว้ใส่พวกสายเคเบิลสายแจ็คอะไรพวกนี้ใส่ไม้กลองเนี้ยใส่ได้ ใส่อะแดปเตอร์อะไรอย่างนี้ใส่ได้นะครับ แล้วก็ ซิปก็แบบจะหนาๆตามสไตล์ Protection Racket เลยมีซิปเบอร์เดียวซิปใหญ่ ไส้ในเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะไม่ใช่แบบข้างในเป็นขนแกะนะ เพราะว่ามันเป็นกลองไฟฟ้าไงมันก็ไม่ต้องแบบอาจจะไม่ต้องนุ่มมากหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ก็จะเป็นช่องที่แบบมันดีไซน์ไว้เยอะๆเลยนะครับด้านล่างผมก็จะเก็บ pedal นะ2อันแล้วด้านบนก็จะเป็น SP 30แปะลงไปได้พอดีนะครับแล้วก็ มันจะมีแบ่ง partition ได้ด้านในเนี้ย เนี่ยมันจะมีแบ่ง partition ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีแบบเอาไว้เกี่ยวไว้ใส่ขาอะไรเงี้ย แต่ข้อเสียมันก็มีนะอันเนี้ยคือมันพอเราใส่ครบหมดแล้วมันหนักหนักมาก ซึ่งอันเนี้ยผมว่าสำหรับผมเนี่ย อันเนี้ยไม่โอเคเพราะว่ามันหนักเกิน เวลาใส่ครบหมดเนี้ยโอ้โหถือว่าน้ำหนักหนักประมาณหนึ่ง แล้วที่สำคัญคือมันไม่ใช่สะพายหลังไงมันสะพายข้างแบบเนี้ย คือถ้าน้ำหนัก มันหนักประมาณนึงมันก็โอเคไง แต่ถ้าแบบเราใส่แบบสมมุติยกตัวอย่างใส่ SPD 30ใส่กระเดื่องใส่ hi-hat อันนี้ยังไม่พูดถึงไอ้ตัวนี้นะยังไม่พูดถึงไอ้ตัวขาตั้งมันนะ คือหนักมากแล้วคืออันนี้คือบอกเลยว่า น่าจะต้องปรับปรุง อันนี้น่าจะต้องเป็นทำเป็นสะพายเงี้ยน่าจะสบายกว่านะครับ โอเคสำหรับรุ่นพิเศษสำหรับ Protection Racket เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหรืออาจจะเคยเห็นนี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่อันนี้นะครับ Protection Racket แบบเป็นใส่ snare นะครับ ก็เขาเขียนไว้ว่า snare ลึกได้5 ครึ่งอะไรประมาณนี้นี่รุ่นนี้เป็นรุ่นสีเขียว อันนี้เป็นแบบสะพายหลังเหมือนกันนะครับ ด้านในก็ ขนแกะตามสไตล์ นี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้มันจะมีขายที่ญี่ปุ่นนะ เห็นทาง Drum Fusion บอกว่า ถ้าเป็นรุ่นที่แบบเป็นสีสีอ่ะเขาจะให้ขายที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ เหมือนแบบทำสนธิสัญญาอะไรกันอะไรเงี้ย นี่ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ กระเป๋าสีสี อันนี้แบบสะพายหลังนะสะพายก็แบบ เดินก็เหมือนแบบ โห Protection Racket เป็นสีมันก็สวยๆนิดนึงนะครับ อีกอันหนึ่งอันสุดท้าย Protection Racket แบบ สี แต่อันนี้แบบหวานๆหน่อย สีชมพูนะครับ สีชมพู อันนี้ก็จะมี สายสะพายข้างให้ด้วย ตรงนี้ถอดได้นะสำหรับคนที่แบบ ไม่ชอบสะพายอยากจะนั่นอย่างเดียวก็ถอดได้ แต่ถ้าเราอยากสะพายก็ได้ เพราะว่าไอ้ตัวเป๊กเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ แน่น ด้านหน้าก็มีซิปนะครับ เอาไว้ใส่อ c เซสซอรี่ได้ แต่ไอ้สีเขียวไม่มีนะ ไอ้สีเขียวมันจะเป็นแบบ ไม่มีอะไรเลย นะครับ แล้วก็ด้านในก็เหมือนกัน ไซส์เท่ากันกับอันเขียวเลย เป็นขนแกะสังเคราะห์เหมือนกัน ประมาณนี้เลยนะครับ นี่โชว์ให้ดูสองสีสวยแค่ไหนนี่ Drum Fusion ไม่ได้เอาเข้ามานะ อันนี้ผมไปเอามาเอง สวยไหมสวยไหมนี่ Protection Racket นะครับ ซึ่ง ก็รีวิวให้แล้วสำหรับคนที่แบบว่าบอกว่า เฮ้ยพี่แก๊สพี่แก๊สอยากใช้แบบ สำหรับคนที่แบบว่าพี่แก๊สพี่แก๊สใช้กระเป๋า snare อะไรอะไรเงี้ย เวลาไปเล่นร้านอะไรเงี้ยก็มีถามกันนะ ก็รีวิวให้แล้วผมใช้ Protection Racket ครับ บอกเลยว่าใช้ Protection Racket เนี่ยคือทนแล้วก็อยู่ได้นานนะฮะ อยากจะซื้อ Protection Racket ซึ่งตอนนี้มันมีรุ่น AA ด้วยนะ มันจะเป็นแบบเหมือน semi hard อ่ะ มันจะเป็นมี วัสดุแข็งๆอยู่ข้างในด้วยสำหรับใครที่ชอบแบบเป็นแบบไม่อยากได้แบบ soft ๆอยากได้แบบ semi ขึ้นมาก็ติดต่อสอบถามไปที่ร้าน Drum Fusion นะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ